ให้ดี ตรวจตราดูเราบกพร่องตรงไหน อธิษฐานเติมให้มันเต็มไป ติดไปทุกชาติต่อเนื่อง ตราบกระทั่ง ถึงที่สุดแห่งธรรมทีเดียว อธิษฐานรวดเดียวไปเลย อธิษฐานเป็นภาพแห่งความสำเร็จ ให้เราเป็นผู้บริสุทธิ์กายบริสุทธิ์วาจาบริสุทธิ์ใจ ไอ้สะอาดทั้งธาตุธรรมเห็นจำจิตรู้ สิ่งอะไรที่ทำให้ไม่บริสุทธิ์ที่เป็นข้าศึกต่อการกุศล ต่อการประพฤติดีปฏิบัติชอบต่อการสร้างบารมี ให้ห่างไกลกันไป คนละภพคนละชาติเลยจะได้เจอเลย คนภัยคนพาลกันได้เจอ ให้เจอแต่บัณฑิตนักปราชญ์กัลยาณมิตร ตรวจดูสิชาตินี้เราบกพร่องอะไร ก็อธิษฐานไป ใครมีลูกดื้อก็อธิษฐานให้ลูกดี ไม่ดื้อ อยู่ในโอวาท ตัวเราเองดื้อก็ขออย่าให้เราดื้อ พ่อบ้านแม่บ้านดื้อก็ขอให้ พ่อบ้านแม่บ้านดีไม่ดื้อ แม่บ้านขี้บ่นก็ให้เลิกบ่น พ่อบ้านชอบตามใจตัวเองก็เลิกตามใจตัวเองซะ เอาให้มันดีไปเลย ถ้าสุขภาพไม่แข็งแรงเนี่ยออดออดแอดแอด3 วันดี4 วันไข้ก็อธิษฐานจิต ให้เรามีสุขภาพพรรณนามัยที่แข็งแรงเนี่ย อายุยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆใครหัวทึบ ก็ให้มีดวงปัญญาสว่างไสวแตกฉานแทงตลอดทั้งทางโลก และทางธรรม ขอให้เป็นคนดีเป็นที่รักของมนุษย์ของเทวดา ให้ทรัพย์มานอนมาอยู่กับเรา อยู่แล้วก็อย่าไปหวงแหน จนกลายเป็นสุสานทรัพย์ ถ้าเราหวงแหนทรัพย์เนี่ยทรัพย์เหมือนอยู่ในสุสานนะ ซึ่งเราอาจจะใช้คำว่าสุสานทรัพย์ มีเหมือนไม่มีเนี่ย ก็เรียกว่าทรัพย์มรณะ คือทรัพย์ที่ตายแล้ว ทรัพย์มาอยู่เหมือนอยู่ในป่าช้างั้น ทำประโยชน์อะไรไม่ได้ อย่างนั้นเราไม่เอา ให้ทรัพย์นี้เป็นทรัพย์ที่เจริญงอกงาม รุ่งเรืองมันไปเรื่อยๆมีเอาไว้ใช้สร้างบารมีนะลูกนะ ทำแล้วอย่าเสียดาย ให้ปลื้ม ทำครั้งเดียวต้องปลื้มล้านครั้ง จึงจะถูกต้อง ทำบุญกันครั้ง ปลื้มไปล้านครั้ง ทำสองครั้งก็ปลื้มไปหลายๆล้านครั้ง ทำนับครั้งไม่ถ้วนก็ต้องปลื้มกันนับครั้งไม่ถ้วนนั่นแหละ จะเป็นทางมาแห่งบุญ นึกถึงบุญ ตั้งความปรารถนาของเรา ว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ย ให้รวยทุกวัน สมบัติไหลมาเทมาทุกทิศทุกทาง จะมาทางหนึ่งทางไหนก็ได้นะ ให้สะดวกสบายอย่างง่ายได้ ทำอะไรก็ให้มันสำเร็จเป็นอัศจรรย์ จนก็ให้รวย รวยก็ต้องรวยทุกวัน ป่วยก็ให้หาย แข็งแรงแล้วก็แข็งแรงยิ่งขึ้นไป ก็ให้มีคนชื่นชมยกย่องสรรเสริญ ทำงานใหญ่ก็ให้ มีทีมงานที่ดีๆนำมาช่วย เป็นคนดีมีฝีมือ ซื่อสัตย์สุจริต บริสุทธิ์กายวาจาใจเนี่ยความรู้ดีความสามารถดีความประพฤติดี เมื่อมารวมกันแล้วก็ให้รู้รักสามัคคี ไม่ทะเลาะเบาะแว้งไม่ขัดแย้งกัน แต่ช่วยกันคิดที่จะแก้ไขปัญหา และก็พาไปสู่จุดหมายได้ อย่างนี้เป็นต้น ต่างคนต่างนึกอธิษฐานจิตให้ดีๆ ทำใจให้ใสๆและก็นึกอย่างที่หลวงพ่อบอกอย่างนั้นแหละ คือนึกเบาๆค่อยๆนึก ใจเย็นๆนึกให้มันสำเร็จ เป็นผังสำเร็จ ว่างานนี้ให้มันได้ ธุรกิจนี้ให้มันเจริญ สมบัติไหลมาเทมาทุกทิศทุกทางเลย อย่าให้ความตระหนี่ขวางสมบัติเราขวางทางบุญเรา นึกถึงบุญ ต่างความปรารถนาของเรา ให้สมหวังดังใจ ให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ ให้สมบูรณ์ไปด้วยมหาสมบัติ อัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีในชาตินี้ อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายได้ ให้สมบัติไหลมาเทมา ทุกวันทุกคืน ทั้งวันทั้งคืน ทั้งหลับทั้งตื่นทั้งนั่งนอนยืนเดิน จะประกอบธุรกิจการงานอันใดก็ให้ประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์ จะทำมาค้าขายก็ให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ถ้าหากทำงานส่วนตัว ทำงานบริษัทห้างร้าน หรือราชการก็ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง จะศึกษาเล่าเรียนก็ให้เป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์ ให้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมอันใดที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ และคุณยายอาจารย์ได้บรรลุ ขอเราจงบรรลุธรรมนั้น ให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง อายุไขยืนยาวได้สร้างบารมีไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้เป็นที่รักของมนุษย์ของเทวดาทั้งหลาย อัคคีภัยโจรภัย ราชภัยภัยทุกชนิดจะได้มาก้ำกลาย ให้พบปะแต่สิ่งที่ดีงาม ที่จะนำชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ให้มีบุญพิเศษ ที่จะไปทำหน้าที่ผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตร ให้มีวาจาศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดช มีอานุภาพ พูดจาออกไปก็ให้ชนะใจคนหมดทุกๆคน ใครได้ยินได้ฟัง ก็เกิดความปีติเลื่อมใส ขนพองสยองเกล้าให้ดีอกดีใจ ให้เลื่อมใสในพระรัตนตรัย มาร่วมบุญร่วมสร้างบารมีกับเรา ให้ได้รับการต้อนรับในทุกสถานที่ มีกำลังใจที่สูงส่ง เมื่อตั้งใจจะทำหน้าที่ผู้นำบุญแล้ว ก็ให้ไปทำให้สำเร็จ ให้กำลังใจเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกวันทุกคืน เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆในการที่จะสร้างความดี ก็ให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ ที่เป็นบรรพชิตก็ให้ได้มีจิตที่ปลอดกังวล มีกำลังใจที่เข้มแข็ง